สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 สิงหาคม 2567 สถานการณ์ของ SET ตอนบ่ายนะครับ ตอนนี้เปิดมาก็สลับกันนะครับ ก็เป็น MAI นั้นติดลบส่วน SET นั้นบวกขึ้นมา 3 จุดนะครับ SET นั้นอยู่ที่ 1,367.37 จุดนะครับ บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ส่วน MAI นั้นติดลบไป 0.12 จุดนะครับ อยู่ที่ 326.42 จุดนะครับ สถานการณ์นั้นพลิกผันนะครับ ก็เราต้องมาลุ้นกันต่อไปไม่ให้ SET ติดลบลงไปเยอะนะครับ เพราะว่าราคาต่างๆก็จะย่อลงไปไม่มี volume นั่นเอง แต่ว่าเรามาดู Top Money In นะครับ เพื่อเก็งกำไรในแต่ละหุ้นแต่ละตัวนะครับ วันนี้นั้นนะครับสาเหตุที่ SET กลับมาบวกก็เพราะว่า DELTA นั้นดีดกลับมาบวก 4.50 จุดนะครับ DELTA เป็นตัวฉุด SET กลับขึ้นมาบวกนะครับ คือถ้า DELTA นั้นบวกมากกว่า 2 บาท จะสังเกตว่าถ้าราคา SET ถ้า DELTA บวกมากกว่า 2 บาท ขึ้นไปนะครับ SET เขาจะมี SET เป็นราคาบวกนั่นเองนะครับ วันนี้ DELTA นะครับมีเม็ดเงินเข้ามามากที่สุดนะครับ 667.36 million นะครับแล้วก็มีราคาบวกขึ้นไป 4.50 จุด 4.50 บาทหรือสตางค์นั่นเองนะครับ ราคาของ DELTA อยู่ที่ 107 บาทนะครับ เนื่องจากว่า DELTA นั้นบวกมา 3 เดือนนะครับ บวกมา 46.58% 1 เดือนก็บวกมา 7.54% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกมา 3.38%เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นมานะครับ PE อยู่ที่ 60.85 เท่านะครับ มี yield ที่ 0.44% มี EPS ที่ 0.78 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.45 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับไปดูจังหวะของแท่งเทียนนะครับไส้เทียนก็บอกว่าราคากำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ จังหวะของกราฟก็คือราคาพุ่งกลับขึ้นมา แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ เห็นจากแนวโน้มเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับเห็นได้จากนะครับมี volume นะครับ มี volume ซื้อนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ volume ซื้อนะครับเป็นสีเขียวนะครับที่ราคาบอกไปก็คือ 12.38 million นั่นเองนะครับ ส่วน RSI ชี้กระดกขึ้นนะครับโค้งกลับขึ้นไปอย่างสวยงามนะครับที่ 67 มีโอกาสขึ้นไปชน overbought หรือ oversold ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า MACD ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย parabolic SAR นะครับ จุดไข่ปลาจุดด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ก็เพราะว่ารู้สึกว่า จะมีกระบวนการผลิตหรือทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ Delta นะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปแล้วมีโอกาสราคาจะขึ้นไปที่ 120 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 107 บาทนะครับเป้าเข้าใจว่าเป้าขยายขึ้นไปที่ 120 บาทแล้วนะครับสำหรับตัว Delta นะครับท่านนักลงทุนก็ลองติดตามดูนะครับเพราะว่าจังหวะของหุ้นนั้น sideway up ขึ้นไป วันนี้ก็ทำให้เซ็ตนั้นกลับมาบวกได้อย่างสวยงามนะครับ มาที่ตัวที่ 2 ก็คือ GULF นะครับมีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 229.36 million นะครับ เราจะสังเกตว่าถ้ามีเม็ดเงินเข้าไปในหุ้นตัวหนึ่งตัวใดนั้นตัวนั้นจะทำราคาพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับกราฟวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.75 สตางค์นะครับอยู่ที่ 51.50 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมานะครับก็บวกมา 26% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกมา 6% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกมา 3.52% นะครับ PE ที่ 36.39 เท่านะครับมีอยู่ที่ 1.73% มี EPS ที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.88 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ แนวโน้มเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับไปดูจังหวะของราคายังคงค่อยๆสูงขึ้นไปแล้วก็จะไปชนกรอบสูงสุดของ Linear Regression นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้แนวโน้มไว้ว่านะครับเมื่อราคาขึ้นมาถึงจุดสูงสุดท่านควรที่จะพิจารณาขายทำกำไรหรือตั้ง cut loss ไว้นะครับ ควรที่ตั้ง cut loss ไว้ที่ราคา 51 บาท 20 สตางค์หรือ 51 บาท 40 สตางค์นะครับถ้าราคาต่ำลงมากว่านี้ปุ๊บก็ต้อง cut loss หรือ cut เอากำไรออกไปได้เลยนะครับเพราะว่าจังหวะถัดไปของตัว กราฟนี่นะครับราคาจะ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะว่า volume เข้านิดหน่อยนะครับ ตัว RSI นั้นขึ้นไปชน overbought เรียบร้อยก็มีแต่จะย่อลงมาเท่านั้นเองนะครับ MACD ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง OBV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปครับ ยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นแล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับก็เก็งกำไรได้ถ้าเกิดท่านนักลงทุนเก็งกำไรแต่ว่าควรจะตั้ง cut loss ไว้ ต้องตั้ง cut loss ไว้นะครับเพราะว่าถ้าราคาเขาจะย่อลงมาก็จะย่อลงมาทำ new low และ ทำ new high ใหม่แล้วก็ทำการซื้อและขายใหม่ได้นะครับตามจังหวะของเซตด้วยนะครับ ก็เส้น200วันเป็น ไปรอรับที่43 บาทได้นะครับแม้ว่า จะ คือเขาต้องรอการควบรวมกันกับ InTouch ก่อนนะครับในระหว่างนี้ก็ ซื้อขายกันไปเรื่อยๆนะครับราคาก็จะค่อยทำกำไรขึ้นไปแต่ว่าเราต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับถ้าราคาเด้งลงมาต้อง cut กำไรออกทันทีนะครับก็ฝากระมัดระวังไว้ด้วยนะครับท่านนักลงทุนครับ มาที่ตัวที่ 3 ก็คือ True นะครับ True ยังคงบวกได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าไตรมาสที่ 3 ที่ 4 น่าจะทำกรอบกำไรแล้วก็ เป็นปีแรกที่เขาร่วมกันกับ DTAC นะครับแล้วก็มีการ น่าจะ ได้มาตรฐานในการบัญชีนะครับ ปกติของ True ก็จะขาดทุนตลอดทุกๆไตรมาสมาทุกๆ สัปดาห์ทุกๆ ปีมานะครับ ทำอะไรก็ขาดทุนนะครับ แต่ว่ายังเป็นบริษัทยิ่งใหญ่ต่อมานะครับ แต่ว่าพอบวกกับ True ปุ๊บ ก็มีโอกาสหรือมีความ ทำกำไรได้กลับฟื้นคืนขึ้นมา แน่นอนว่าจะต้องมี XD แน่นอนนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.1 จุดสตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 10 บาท 40 สตางค์นะครับ3เดือนที่ผ่านมาบวกมา 19%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 16% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 0.97%นะครับ PE ไม่เห็น yield ไม่เห็นตัว DPS ไม่เห็นแล้วก็ earning per share ติดลบอยู่ 0.08 ก็ตัวนี้ก็ต้องรอการประกาศผล XD ในครั้งถัดไปเพราะว่าเพิ่งควบรวมกัน เข้ามาสำหรับตัว True กับ DTAC นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของแท่งเทียนกันนะครับกำลังค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วก็จะไปยืนที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression ที่ราคา 10 บาท 81 สตางค์ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 10 บาท 40 สตางค์นั่นเองนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้านักลงทุนก็ลองพิจารณาดูยังไงซัด True ก็ถือว่ากลับมาอาจจะไปที่ 10 บาท 12 บาท 13 บาทได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าถ้า True บวกกับ DTAC ในช่วงแรกๆนั้นราคาร่วงลงไปที่ 3 บาทกว่าๆนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มไต่เต้าขึ้นมาเป็น 7 บาท เป็น 9 บาท เป็น 10 บาท เป็น 11 บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัว volume นะครับ volume ยังคงเข้าเป็น volume ซื้อส่วนใหญ่อยู่ที่ 83.35 million นะครับ แล้วก็ RSI ขึ้นไปชน overbought อยู่ที่ 75 นะครับ ก็คือตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาหลังจากที่ RSI ขึ้นไปชน overbought นะครับ แต่ว่า MACD ยังคง sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway up ไปทางด้านข้างนะครับ ราคายืนยันว่าเป็นขาขึ้นจาก parabolic SAR นะครับ แนวโน้มยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป อาจจะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ราคา ใกล้ๆ 11 บาทนั่นเองนะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ True นะครับ ถัดมาก็คือตัว EA นะครับ มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 173.51 million นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 3 ที่มีเม็ดเงินเข้าไปอย่างมโหฬารทีเดียวตั้ง100กว่า 170 กว่า million นะครับ โดยวันนี้บวกไป 0.15 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 7 บาท 35 สตางค์นะครับ ไปดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานั้นติดลบไป 68% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 88% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 24%นะครับ PE อยู่ที่ 5.91 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 4.14% แล้วมี EPS ที่ 0.39 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.30 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะกำลังค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับทิศทางของราคาชี้ชัดเจนว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่านะครับแต่ว่าอะไรครับ แต่ว่ามันต้องรอจังหวะหลังจากที่ราคาจะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ คือเขาต้อง ถ้าราคาจะเปลี่ยนเทรนก็คือตอนนี้ trend เขาเป็น trend sideway down ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยน trend เป็น trend sideway up ขึ้นมานั้น ตัวราคาจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างสัก 1 อาทิตย์ หรือ 1 อาทิตย์กว่าๆนะครับ เพื่อดึง trend line นะครับ ก็คือตอนนี้ก็เหมือนดูเหมือนว่าจะ เริ่มนับถ้าเป็น Elliott Wave ก็จากขึ้นลูกที่ 5 ลงมาจบรอบขาลง ทีนี้ก็จะเป็นขาขึ้นไป เริ่มนับส่วนขึ้นลูก wave ที่ 1 ขึ้นไป เราก็จะไปที่ wave ที่ 2 และ 3 4 5 จะ sideway ขึ้นไปนั่นเอง ก็ลองพิจารณานะครับจาก indicator เป็น volume ที่ volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ RSI ขึ้นไปทาง 50 กว่า 60 กว่าก็กำลังจะขึ้นไป sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันกับ MACD sideway up ขึ้นไป OBV ก็ sideway up ขึ้นไป ยืนยันยังคงเป็นขาขึ้นแล้วค่อยๆ กระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆ ราคาก็ค่อยๆ sideway up กลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ ท่านนักลงทุนก็ ต้องตั้ง cut loss ไว้ด้วยกันนะครับถ้าสมมติว่าซื้อ EA แล้วนะครับ ถ้าซื้อแล้วก็ ถ้าเขาลงมาต่ำกว่าที่จุดที่ท่าน cut loss ท่านก็ต้องจัดการ cut loss ออกไปนะครับ คือหุ้นไหนที่เป็น น่ากลัวก็คือเราจะต้องตั้ง cut loss ไว้ตลอดนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเขาร่วงลงมาแล้วท่านไม่ cut ออกไป ท่านก็จะติดดอยยาวเลยนะครับ ก็ เตือนท่านนักลงทุนไว้ด้วยนะครับ เราควรเก็งกำไรได้ แต่ว่าเราต้องมีจุด cut loss ให้เรียบร้อยนะครับ สำคัญคือต้อง cut ให้ทันนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ AOT นะครับ AOT วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 153.87 million นั่นเองนะครับ ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ 60 บาทจุด25 สตางค์นะครับ จาก 3 เดือนที่ผ่านมาเขาติดลบอยู่ ลบ5%นะครับ ลบ5ลบ6%นะครับ แล้วก็1เดือนที่ผ่านมาบวกฟื้นขึ้นมา 5.70%แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกอยู่ 1.69%นะครับ PE นะครับ 46.93 เท่า มี yield ที่ 0.60% มี EPS ที่ 1.04 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.36 สตางค์ต่อหุ้น ไปดูจังหวะกราฟของเขากันนะครับ กราฟของเขาก็ดูเหมือนว่า ตอนนี้ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว คือมาทดสอบแนวต้านสำคัญที่จุดสูงสุด ถ้าสามารถพุ่งพ้นเส้น200วันไปได้ ราคาจะเป็นจังหวะ sideway up แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาจะเป็นจังหวะ ค่อยๆย่อตัวลงมานะครับ เมื่อย่อลงมาก็จะทำ new low พอทำ new low ก็จะเกิด new low อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นราคานะครับ เรามั่นใจได้ว่าราคาจะย่อลงมาต่ำอาจจะมารอรับที่ราคา 53 บาทก็เป็นไปได้นะครับสำหรับ AOT นะครับถ้าเราเขาลงเขาจะลงอย่าง ตลอดเวลานะครับ ถ้าเขาขึ้นเขาจะขึ้นอย่าง มั่นใจ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาของ AOT นั้น เข้าใจว่า ยังไม่สามารถทำกำไรนะครับ AOT ยังไม่สามารถทำกำไรได้นะครับ ถ้าเราต้องดูที่ F45 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าตรวจสอบง่ายๆจาก indicator นะครับ ตอนนี้ก็คือ volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับที่ 9.36 million แล้วก็ RSI ก็ sideway down ชี้ลงนั่นเอง MACD ก็ใกล้ๆชี้ลงนั่นเอง OV ก็ sideway down นั่นเอง คือเป็นขาลงนั่นเอง เพราะฉะนั้น AOT นะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ต้องตั้ง cut loss นะครับ ควรจะตั้ง cut loss แล้วมี cut out ออกไปนะครับ ต้องอย่างน้อยถ้าไม่ได้กำไรตอนนี้ท่านก็ต้อง cut out ออกไป ดีกว่าให้ราคาตกลงไปกว่าเดิม แล้วก็ ถ้าเกิดท่านรักในหุ้นนี้หรือมีความซื่อสัตย์กับหุ้นนี้ท่านก็รอช้อนได้ใหม่ในราคา 53 บาทก็เป็นไปได้นะครับ ก็พิจารณาดูด้วยนะครับ นี่ก็คือ หุ้นทั้งหมด 5 ตัวที่เรานำมา วิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่า สิ่งไหนที่มันเป็นไปได้ สิ่งไหนที่มันจะเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดว่า อนาคตของพรรครัฐบาลไม่มั่นคงนะครับ มีการ ยื่นนะครับปิดยื่น เขาเรียกอะไรนะครับ ยื่น ปลดพรรคการเมืองหรือแบนพรรคการเมืองจากที่ มีนอมินีคือคุณทักษิณนะครับควบเข้ามาครอบงำนะครับพรรคการเมืองนะครับ ก็น่าจะเป็นไปได้มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนเจ้ารัฐเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนะครับ ยุบพรรคนะครับยุบพรรค ก็ลองพิจารณาดูเพราะตอนนี้ก็ มีการกำลังยื่นเรื่องเพื่อยุบพรรคไทย ยุบพรรครัฐบาลนั่นเองก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถึงว่าเขาไม่มีเงินเยอะแต่ว่า ศาลก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกิงเกงแนวโน้มนะครับว่าเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เสถียรภาพของรัฐบาลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาข้อนี้ด้วยนะครับทำไมเราถึงต้องตั้งคัดเอาหรือตั้งคัดลอสเอาไว้นะครับ ก็เพื่อการนี้นะครับแล้วก็ราคาของเซ็ตก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับจังหวะแคบๆเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็โปรดพิจารณานะครับว่าในการลงทุนเราก็ไม่ควรที่จะไว้วางใจเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับแม้ว่าตอนนี้ราคา SET จะ sideway ขึ้นไปก็ตามนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูด้วยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ